ทางบ้านด้วยน่าจะอิจฉาเราอยู่
ใช่กำลังนอนหลับสบายกันเลยเนาะพี่พรพวกเรา
ใช่ค่ะจะบอกว่าเบาะดีมากนะคะก็ขอบคุณอ่า
โรงภาพยนตร์ Icon ซีเนโคนิกที่
โรงภาพยนตร์อัน ถูกต้องค่ะ
Icon สยามนะคะเจ้เนาะ
ใช่ที่เชิญเรามาในวันนี้ค่ะจะบอกว่าแบบสบายมากเลยแล้วก็เราไม่เคยได้สัมผัสแบบห้องที่เป็น วี ไอ พี Screen ขนาด่นี้นะคะ
ใช ขอบคุณที่ให้พวกเราทั้งหมดได้มาเปิดประสบการณ์ดีๆที่โรงภาพยนตร์แห่งนี้คือพี่เขาบอกว่าปุ่มเนี้ยค่ะพี่พร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถกดเรียก budder ได้ด้วยเวลาถ้าเราอยากได้อะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะจะมีแบบ service
ที่ service
full เป็นคล้ายๆ full service เลยตลอดการที่เรามาใช้บริการตั้งแต่เรามาถึงเลยรวมไปถึง่การจองที่นั่ง
ใช การ book เอ่ย
การ อาการ booking การจองนะคะแล้วก็จะมีบริการแบบ full service เลยตลอดระยะเวลาในการใช้บริการเลยค่ะรวมไปถึงส่งผู้เอ่อลูกค้านะคะกลับบ้านด้วย
กลับบ้าน
อื
ก็คือเป็น full service
ม
ดีมากๆ
ตลอดเลย
แล้วที่สำคัญพี่เขาแจ้งด้วยค่ะว่าเวลาเสร็จแล้วจะมีการโทรไปถาม
ใช่ค่ะ
feedback ด้วยว่าแบบมาที่เราเป็นยังไงบ้าง
อา
เป็นแบบ
คุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้เราดูแลตรงไหนเพิ่มหรือเปล่า
ถูก เป็นใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการพัฒนาการบริการให้ดีขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เราต้องรู้
ถูกค่ะ
ใช่
ว่ามีจุดบกพร่องอะไร
เป็นแบบ full
บ้าง
ใช
service mind ม
อืม
่
ากใช่ค่ะแบบประทับใจเลย
การ ใช่ประทับใจพวกเรามากๆการที่แบบว่าเราได้ถามสอบถาม feedback หลังแบบว่าลูกที่ลูกค้ามาชมอะไรเงี้ยค่ะ
อาใช่
ค่ะ
ทำให้เขาได้รู้สึกว่าของเขาจะได้แบบพัฒนาหรือว่าอะไรต่อไปแล้วตอนนี้พวกเราคือแบบดีใจ
อืม
สบายมาก
มากๆ